หก ศูนย์
ศูนย์ ครับ
ผมพลาดเองไง
อืม
ไม่เป็นไรครับปู่ปู่ทำดีที่สุดแล้วครับ
ครับ
เอฟ ซี เข้าใจอยู่
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมพอกันกับผมบ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตำหนักปู่เทพนะครับผมหรือว่าทิพสถานสถานปฏิบัติธรรมทิพสถานปู่เทพนะครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาขอต่องวดนะครับผมประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมกับ เลขอ่างน้ำมนต์ของปู่เทพนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ขอต่องวดเลยนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่หวยออกแล้วนะครับมาดูกันว่าวันนี้ปู่เทพจะให้ตัวอะไรให้ท่านผู้ชมไปลองเสี่ยงดูนะครับท่านผู้ชมครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมดูเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปด้านในไปหาปู่เทพนะครับเนาะว่าปู่เทพมีทีเด็ดอะไรบ้างงวดที่จะถึงนี้นะครับท่านผู้ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง บ่าวศักดิ์คักอโรดด้วยกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับไปไปด้วยกันครับ ครับผมครับหมอ เทวเท้าทองแดงปู่เทพครับรักษาอาการอัมพฤกษ์อัมพาตปวดข้อไข ข้อเสื่อมกระดูกทับเส้นดูดวงเสริมดวงต่อชะตาราศีขับไล่สิ่งอัปมงคลครับแก้ดวงร้ายกลายเป็นดีนะครับผมหมอเทวเท้าทองแดง นะครับปู่เทพนะครับผมหมายเลขโทรศัพท์ครับศูนย์ แปด ห้า สาม แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์นะครับท่านผู้ชม ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับผมไม่มีตังก็รักษาได้นะครับท่านท่านผู้ชมนะครับผม ปู่เทพรักษาฟรีนะครับผมเป็นปู่เทพนักบุญนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวแรกบอกครับ
แมนปูบอกว่า
สวัสดีครับสวัสดีพี่อำพลครับ
ครับสวัสดีครับ คือปูบอกว่าตัดสินใจแล้ววันงวดนี้สิบหกตุลาคมหกนี่
อืม
สามตัวเท่านั้นไม่มีหกตัวแล้ว
เอา ปล่อยแค่สามตัว
สามตัว
ครับ
อ๋อ
ไม่เอาหกแล้วมันตัดยุ่งยาก
ผมได้ยินผมยังช็อกเลย
อืม
ไม่คิดว่าปู่จะทำสามตัวนะ
มันยุ่งยาก
ครับ มันอ๋อมันยุ่งยาก
วันนั้นผมกับวิถีชาวบ้าน คัดเลขหกตัวออกมามันเป็นตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไล่ให้ดู
ครับ
ดูสิ เลขทั้งหกตัวเนี่ยมันมีอะไรมั่ง
อ๋อคือคัดออกมาแล้ว
วันนั้นเลขหกตัวคัดออกมามันได้อย่างเงี้ย เข้าไหมศูนย์สอง
เข้าครับ
มีเข้าด้วยมีศูนย์สี่ด้วยสองหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งสี่เก้าศูนย์สอง
ครับ เลขหกตัว วันนั้นคัดออกมามันได้อย่างนี้
ครับ
ทีนี้งวดนี้สามตัวนี่ ท้ายคลิปนี่ให้ปู่คัดให้หน่อยได้ไหมท้ายคลิป แล้วแต่ปู่นะเดี๋ยวแต่ปู่
จะคัดให้เลย
อืม
มันสามตัวไง
เอาสามตัว
ครับ
สามตัวพี่น้องคัดเองก็คงได้มั้ง
ได้ได้ครับปู่ได้โอ
ชัดเจนเลย
ครับ
เคครับ
ไม่ไม่ต้องยากถึงหกตัวเลย
ใช่ใช่
ครับ อ๋อ
ลงทุนมันได้ขึ้นเลยนะมันเจ็บใจแห้งมันเหล็กหลายตัว
ครับ
อ๋อเลขที่อยู่ในแก้วนี่เป็นเลขแค่สามตัวป่ะครับ
สามตัว
อืม
ถ้าหกชุดมันต้องใช้แบบนี้หก หกชุดอ่ะ
ครับ
ผมพลาดเองไง
อืม
ไม่เป็นไรครับปู่ปู่ทำดีที่สุดแล้วครับ
ครับ
เอฟ ซีเข้าใจอยู่ครับ
ครับ
วันนี้มาลุ้นกันต่อนะครับสิบหกตุลาหกหก นะครับเลขอ่างน้ำมนต์ลมหวนนะครับของปู่เทพ
ครับ ของวดต่องวดเลยนะครับ
ครับ
ครับผมต่องวดไปจังวันที่สิบหกตุลาคมนะครับท่านผู้ชมนะครับ
คือ ปู่เทพจะทำให้ดูนะครับทุกๆงวดเลย
ครับ
นะครับ เข้าไม่เข้าก็อยู่ที่บุญวาสนาของ
ปู่เทพด้วย
ครับ
ปู่เทพด้วยแ
ครับ
ครับ
ล้วก็ เอฟ ซี ด้วยจะมีบุญไหมกับปู่เทพนะครับ
ครับ
อย่าลืมย้ำเลขหางประทัดตาจันนะครับ
อืมครับผม
ย้ำ แทงแทง
ครับ
แทงใจ อย่ายิ้มบ่าวสากอย่ายิ้ม
ท่านผู้ชมก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณนะครับผมปู่ก็ทำเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมนะครับ
เป็นแนวทาง
แล้วแต่บุญวาสนาเหมือนพี่อำพลพูดแหละครับเนาะ
แม่
ครับผม
คือถ้า ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของเราก็จะเป็นของเราถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะครับ
ครับ ครับ
มาพร้อมยัง พี่น้อง เอฟ ซี ช่องอำพล Channel นะครับ กำลังไลฟ์สดพี่น้องกำลังติดตามในช่องใหญ่ๆบ่าวศักดิ์คักเอาโลดนะครับ khonsurin ทีวี น้อมจิตน้อมใจไปพร้อมกันกับปู่เทพนะครับ เลขหางประทัดปู่เทพ นักบุญแห่งดินแดนอริยธรรมปราสาทของโบราณลุ่มน้ำห้วยทับทันเมืองศรีสะเกษ พร้อมนะครับ พร้อมที่จะนำพาพี่น้อง ไปสู่ในทิศทางที่ดีแล้วนะครับ หากแม้นใครมีทุกข์อยู่ก็ให้พ้นจากทุกข์นะครับ หากแม้นใครสุขอยู่แล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับด้วยเดชะบุญนะครับ สาธุ ขออัญเชิญเทวามหาราช ณพื้นดินณอากาศทุกสถาน โปรดมาเป็นสักขีเป็นพยาน ประกอบการสร้างความดีบัดนี้เธอ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิวันทามิพุทธังสัพพเมโตสังขมัทเมพันเตวันทามิธัมมังสัพพเมโตสังขมัทเมพันเตวันทามิสังฆังสัมปเมโตสังขมัทเมพันเตนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสวาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภควติสวากาโตภควตาธัมโมสันทินติโกอังคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิเตสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะติทางจตาริปุริสายุคานิยตาปุริสาปุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆอาวนายโยปาวนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณีโยอนุตตรังมุญญาเกตังโลกาสาติสัพเพชนาพหุชนาเมตตาสุขังจะมหาลาภังปิยังมะมะสัพเพชนาพหุชนาเมตตาสุขังจะมหาลาภังปิยังมะมะสัพเพชนาพหุชนาเมตตาสุขังจะมหาลาภังปิยังมะมะสาธุ
สาธุ
เบิดเจ็ดโตสามสิบโตสามสิบสามชุด สิบตัวนะครับคุณผู้ชม
จะเอาแค่สามตัวนะครับ
ครับ
อืม
หกตัวเนี่ยมันยากไป
ครับ
ครับ
สมองตื้อว่าสั้น
ครับ มาแล้ว หนึ่งตัว
สองตัวแล้วนะครับ
เกมละ
สามตัวออกทีละตัวเลยงวดนี้
ตัวท้ายก่อนนะครับ
ครับ
สุดท้ายเป็นเลข
เอา
เลขเก้าครับผม
เก้า
เลขเก้าครับ
เลขเก้า
เลขเก้านะครับ
ครับ
ครับ
เก้าเดี๋ยวผมจะเขียนใส่ตัวนี้ใหม่นะครับ
ครับ
เก้า อาพลเขียนให้หน่อย
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ปู่อ๋อได้ได้ครับปู่แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
ตัวที่สองนะครับ
เลขศูนย์ครับ
ศูนย์
เลขศูนย์นะครับ
เลขศูนย์ครับผม
ครับเลขศูนย์ครับ
เลขศูนย์ครับ
ชัดเจนครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
วางแล้วนะครับ
หลักสิบเลขศูนย์
ตัวนี้คือหลักหน่วยนะครับ
ครับ
หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อย
ครับ
หลักร้อยคือเลขเก้า
ครับ
ครับ
หลักสิบคือเลขศูนย์
ครับ
ครับ
นี่คือเลขหลักหน่วยตัวที่หนึ่งนะครับเนี่ย
ตัวที่หนึ่ง
ครับ
หก นะครับ
ครับ เลขหกครับ
หกศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้า
เก้าศูนย์หก
หก หกศูนย์เก้าครับพี่
ฮะ
เป็น
หกศูนย์เก้า
หกหกศูนย์เก้าครับ เพราะว่าเลขเก้าเป็น เป็นเลขหลักร้อย
เลขเก้าคือตัวสุดท้ายจ้ะ
อ๋อเจ๊
ครับ
เลขเก้าคือตัวสุดท้ายด้วย
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะ
หกศูนย์เก้านะครับ
ศูนย์เก้า เขียนไมค์กันพูด
อย่าโพสไปเอาเหล็กมาลอยน้ำกันเด้อ
ครับ
ครับผม
หรือพี่น้องจะโต๊ดเอาเลยไหม มันไม่ได้หกตัวแล้วนะ
หก
ครับ
โต๊ดเลยนะ
เก้าครับ
ครับ
เก้าศูนย์หกตัวเดียวกันนะครับ มันสิออกเก่าๆอีกบ่ กับหกหกอีกบ่
ครับผม
แล้วแต่ เดี๋ยวสักครู่แป๊บหนึ่งนะครับ
ท่านผู้ชมก็
เก้าศูนย์หก
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยงวด ประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมขอต่องวดหลังจากที่ผลสลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคมออกไปแล้วนะครับผมงวดนี้เราขอต่อนะครับก็ดูเพื่อเป็นแนวทางย้ำเพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ที่เรียบร้อยนะครับ
ครับ
ได้ออกมานะครับวันนี้ นะครับ สามตัวเน้นๆนะครับ
ครับ
หก
หก ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ครับ
ปล่อยก่อนเพื่อนเลยนะครับ
ครับ
ปล่อยด่วน
ศูนย์เก้า ศูนย์หก หกเก้า เก้าหก
ครับ
กลับเลยครับ
ครับผม
มีมีแค่นี้แหละ
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวให้ปู่เทพเอาตัวเลขไปลอยว่าจะเกาะกันแน่นไหมหรือตัวไหนจะเกาะกันหรือจะไปยังไง
มันจะหนีไหม มันจะหนีไหม
ครับผม
ครับ
ครับผม
ชัดเจนไหม
ชัดเจนครับ
ชัดเจนครับ
ชัดเจนไหม
ชัดครับ
ชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนครับปู่ชัดเจนครับ
ประเทศทำอะไรอยู่
เอาออกค่ะอุปกรณ์มัน
เป็นเลข
หก ศูนย์
ศูนย์
เก้า ไป
ครับผม
ถีบออกหกนี้ เนี่ย
เหลือศูนย์เก้า
ครับ
อืม
โอ้โหประกบกัน
ครับ
สวยงามมากตัวเลขชุดนี้นะครับ ศูนย์กับเก้าสวยงามมาก เหมือนว่าหกจะโดนผลักออกไปนะครับ
อืม
มีเท่านี้แหละครับพี่น้องที่ปู่เทพจะให้
หก หกออกไปแล้วนะครับ หกนี้ไปแล้วครับ
ถ้าจะเอาหกตัวมันก็ยาก เอาเท่านี้แหละเท่าได้
ครับ
เห็นไหมมันมาสองตัวเลยหก หกกับเก้า
อืม ครับ
เก้าเก้าศูนย์ก็ได้
ครับ
โอ้โหแล้ว
ครับ ถีบแล้วครับ หรือว่าหกเก้าศูนย์ก็ตัวเดียวกันนั่นแหละ
อืม
โต๊ดเอาเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ตัดเล่นอย่างที่ปู่ว่าเด้อ ถ้าตัดจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูนะครับดูไปก่อนนะครับ
นะครับ วันนี้มีพิเศษนะครับคือปู่จะตัดตัวเลขให้ดูด้วยเน้นๆให้ดูด้วยนะครับ
ศูนย์เก้า
นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ สิบหกตุลาคมหกหก นะครับ
เลขลมหวนปู่เทพ เลขลมหวนปู่เทพนะคะ
ตอนนี้นะครับ หก
ปากกาเราอำพล Channel
หก
เดี๋ยวปากกาให้ปู่เทพ
หกก็ออกจากกันแล้วครับผมก็มาต่อท้ายต่อบนล่างด้วยกันนะครับท่านผู้ชมก็
เดี๋ยวปู่เทพจะ
ใครเห็นเป็นตัวไหนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมก็
เขียนตัวเลขให้ดูนะครับเลขสามตัวนะ
แยกแยะเอานะครับผมเผื่อชอบ นะครับเลข อ่างน้ำมนต์
นะครับเดี๋ยวมาดูปู่เทพก่อนนะ
เลขลมหวน ของปู่เทพนะครับผมท่านผู้ชมครับ
ดูปู่เทพแล้วก็ จะให้ปู่ไปชี้ตัวเลขอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้สามตัวเน้นๆนะครับ ผมฟังแล้วผมยังอึ้งนะครับไม่คิดว่าปู่จะทำเลขแค่สามตัวนะครับงวดสิบหกตุลาคม
นะครับท่านผู้ชม นะครับก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไป
นะครับเพื่อลดความสับสนในตัวเลขนะครับ
ดูการสรุปตัวเลขของปู่เทพนะครับผมเป็นสำนักแรกที่ปล่อยเลขนะครับผม
เอฟซีบางท่านว่าตัวเลขเยอะเกินไปนะครับปู่ก็
งวดต่องวดนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับผมสลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยนะครับท่านผู้ชมนะครับ
พิจารณาดูแล้วว่าตัวเลขเยอะจริงๆนะครับตัดสินใจเหลือสามตัว เน้นให้เลยนะครับ นะครับหลังจากที่ปู่เทพเขียนตัวเลขนะครับ ตัดให้เดี๋ยวผมจะ ให้ไปดูที่อ่างน้ำมนต์อีกรอบหนึ่งท้ายคลิปนะครับ
ปู่เทพสรุป
ปล่อยกันแบบสดๆร้อนๆล่าสุดเลยนะครับเลขอ่างน้ำมนต์ลมหวนนะครับชี้แจงตัวเลขแบบชัดที่สุดนะครับ
ตัดให้แล้วเนาะ
ปล่อยด่วนนะครับงวดสิบหกตุลาคมหก
ครับผมก็ปู่เทพ ตัดตัวเลขให้แล้วครับผมจาก
หกศูนย์
หกศูนย์เก้า
ชัดมากนะครับมีหกศูนย์เก้านะครับ
หกศูนย์
หกศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์
หกศูนย์เก้าศูนย์หกเก้า
หกเก้า นะครับผมท่านผู้ชมครับ
หกศูนย์เก้าก็มีหกศูนย์เก้าศูนย์หกเก้า
ตัวนี้โต๊ดเลยนะครับเด้อ
ตัวหก
หกศูนย์เก้า
ศูนย์เก้านี่บ่ครับ
ครับมันได้กี่กี่ประตูสามตัวเนี่ยโต๊ดเลย
หกศูนย์เก้าหรือเก้าศูนย์หกเองสิ
ครับใช่
อ๋อ
อืม
ไม่เป็นหกหกไม่เป็นเก้าเก้านะครับ
ครับ
เพราะว่าเลขมันออกมาสองตัว
ครับ
เลขมันออกสองตัว
ครับ เอาเลยเอาอย่างที่ว่าเลยน้องพอน้อง
ครับ
ฟาดเลยเอายังไงอย่างกันนี่แหละ
ครับ
ใช่ไหมคนสุรินทร์ทีวี
ใช่ใช่ครับ
ปาซัก
ครับผม
เอาอย่างที่เอาเนี่ยแหละเนาะ
ครับ
ครับผม
คือปู่เทพฟันตัวเลขเด็ดเดี่ยวมากนะครับงวดนี้
เลขสวยครับเลขสวย
เน้นให้สามตัวนะครับ ปังๆเลยเฮงๆรวยๆนะครับทุกท่านทุกคนนะครับ ด่วนไม่ต้องรอนานนะครับปู่เทพปล่อยให้แล้วเลขอ่างน้ำมนต์ลมหวนนะครับ
ปล่อยต่อหมดเลยค่ะปล่อยต่อ
ปล่อยด่วนเลย วันนี้สองตุลาหกหกนะครับ
รถเอา
ไม่ต้องรอนาน
ครับ
โตดเลย
ครับผมครับสิบหกตุลาโต๊ดนะครับ
ได้นะครับ
นะครับชัดๆเลยนะครับ
หกศูนย์
ครับ
ดูกันชัดๆล่าสุดจริงๆนะครับ
เก้านะครับ
ครับดูความมั่นใจตอนนี้มันเกี่ยวกันหรือยัง ไปดูก่อน
เดี๋ยวเทพพาไปดู
ผมจะได้วงกลมให้เลย
เดี๋ยวไปดูที่อ่างน้ำมนต์นะครับ
จะได้วงกลมให้อีกทีหนึ่ง
ครับ
ไปเบิ่งทางนี้
ไปยังบ่าวศักดิ์
ก็ยังอยู่
ยังอยู่ตัวนี้
ยังอยู่เหมือนเดิม
ยังอยู่
ครับ
ออกแน่นอนครับไม่มีแตก
เหมือนเดิม
ไม่มีแตก
อืม
อืมครับ โต๊ดเอา
ครับพี่น้องตอนนี้ก็ใช้เป็นศูนย์เก้าหกเลยนะครับแต่ตอนนี้มันเก้า
ครับ
หกศูนย์เก้าต
คัรับ
วนี้เป็น
ครับ
เก้าหกศูนย์หรือยังไงเนี่ยเพราะว่าหกมันไม่หนีกันนะครับมันถีบกันอยู่ลักษณะแบบนี้มันเหมือนกับศูนย์สี่หกงวดที่ผ่านมา
ครับ อืม
มันไม่หนีหน้าอำพล
ครับ
ครับ
มันไม่หนีหน้าน่าจะใช้อย่าลืมเลขตาจันหลายอย่าสับสน นะครับนี่คือเลขปู่เทพเอง
ครับ
ไม่ออกตัวนี้ออกตัวนั่นแน่นอน เด้อ
อืม
ครับ
ครับผม
ไม่มีกันเลย
ไม่หนีกัน
เหมือนไหม หกศูนย์กับเก้าศูนย์ตัวเดียวกันนะนี่
ในพริก ครับ
อืมค่ะ
ปู่พลิกเรียกปู่เทพมาให้ดูนิดโอ้เลขตาจันมาให้ดูนิดหนึ่งนะครับอยู่ในเล่มนี้
ศูนย์เก้าเก้า
นี่นี่นะครับคุณผู้ชมเด้อ นี่
อืม
ถ้าบ่ออกตัวนี้ปูบอกว่า
ออกตัวนี้แน่นอน
ออกตัวนี้
ออกตัวนี้แน่นอน
อืม
คือหางประทัดออกสีงวดติด
นะครับ
สีงวดติด
ครับ
สามงวด
จริงๆนะครับ
ถ้าไม่ออกตัวนี้ตัวนี้ออกเลย
ครับ
ครับ
มันจะเป็นไปได้เจ็ดงวดไหม เลขหางประทัด
อืม
ครับ
ครับ
เพราะมันสี่งวดซ้อนแล้ว
ครับ
นะครับ อย่าสับสนกับเลขอ่างน้ำมนต์ปู่เทพล่ะ
อย่าสับสนนะครับผู้ชม
อืม
คนคนละแผ่น
อย่าสับสนนะคะคนละแผ่น
คนละแผ่น
ครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลขอ่างน้ำมนต์อ่าดูเลขอ่างน้ำมนต์ทีนี้
ขอบคุณกระดาษอำพลนะครับ
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์หกเต็ม
โอ้โหเลขสวย
อืม
อืม
มาก คือปล่อยด่วนจริงๆนะครับแบบ
กำลังวิ่งเป็นวงกลมเลยครับนั่นนะ
ฟ้าผ่าเลยนะครับ
ครับ
แต่หกศูนย์ไม่หนีนะครับ หกศูนย์หรือเก้าศูนย์ไม่หนีเลย
อืม
โมยังครับ
ศูนย์ไม่มีเลย
ถ้าเป็นนั่นสิ
โอ้
ออกบ่เหลือ
ครับโมยัง
บ่ยัง
ออกบ่ยัง
ครับ โมยังอีหยังพี่น้องสังเกตเอาเด้อ
ครับ
บอกสักว่ายิ้มเงียบโมยังว่าท่านนะเออ ฉะนั้นพี่น้องที่กำลังดูคลิปอยู่ในตอนนี้
ครับ
ก็ขอให้ทุกท่าน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ช่อง khonsurin ทีวี
ครับ
อำพล Channel
ครับ
ครับ
หมอสาคักเอาโลดป้าทิพย์ Channel
ครับ
ป้าโยโคราชหรือเพชรพารวย
ครับ
ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกช่องวันนี้
ครับ
นะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่ดูอยู่ หมดหนี้หมดสิน เฮงๆปังๆรวยๆทุกท่านทุกคนนะครับ
ครับผมครับส
สาธุ
สาธุครับ
สาธุสาธุ
าธุ
ได้แนวทาง
ก็ยังเกาะกันแน่นนะครับ ไม่ไปไหน
ครับผมท่านผู้ชมนะครับนี่คือตำหนักปู่เทพนะครับ ปล่อยทีเด็ดแล้วนะครับ ผม ปล่อยตั้งแต่ ปล่อยเป็นสำนักแรกเลยนะครับท่านผู้ชมครับก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ ผมตำหนักของปู่เทพนะครับ สถานปฏิบัติธรรมทิพย์สถานนะครับท่านผู้ชม
โอเคนะครับท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้
ขอให้ทุกท่านนะครับ ผมมีโชคมีลาภนะครับ ผมกับปู่เทพ นะครับ ผม เลขลมหวนของปู่เทพนะครับ ผมประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆกับทุกท่านเลยนะครับ ผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบาสักคักเอาโลดด้วยกันแล้วกันนะครับผมขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆครับผมสวัสดีครับ